สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ขอโทษที่หายไปหลายวันนะ เพราะมันมีอยู่หลายสาเหตุนั่นแหละ ก็คือรวมถึงขี้เกียจด้วยนะ แต่เราก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ เอาล่ะ เราไปรับชมกันเลย ฉันได้มาเกิดใหม่ เป็นคุณหนูนางร้ายในเกมจีบหนุ่ม ในโลกที่น่าเบื่อและขาดสิ่งบันเทิงจึงได้ใช้เวลาผ่านไปอย่างสนุก ด้วยการสร้างของเล่นกับธนาคาร หลังจากมั่นหมายกับมกุฎราชกุมารตามเนื้อเรื่อง คิดว่าถ้าเป็นไปได้สามารถหลบแบดเอนถูกขับไล่ออกประเทศ ได้ก็คงจะดี ถ้าเกิดกลายเป็นชายาของมกุฎราชกุมารขึ้นมา อิสระที่มีมาจนถึงตอนนี้คงจะหายไป สำหรับฉันแล้ว นั่นก็เหมือนกับแบดเอน อิสระที่ยาวนานยิ่งขึ้น อยากทำให้โลกนี้สนุกสนาน ดังนั้นต้องเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อหลีกเลี่ยงรูทชายาของมกุฎราชกุมารค่ะ เอเซเรีย วานเชอร์แกลน อายุ สิบห้า อยากยกเลิกการหมั้นกับฝ่าบาทกลาดิดค่ะ ครับ คะ เอสฟอง วานเทียส อายุ สิบหก คุณเอเซเรียหมายความว่ายังไงครับ การหมั้นกับฝ่าบาทจะยกเลิกง่ายๆไม่ได้ไม่ใช่หรือไง แน่นอน เป็นไปไม่ได้เลยที่ทางตระกูลจะปฏิเสธคำสั่งจากราชาค่ะ ดังนั้นต้องโน้มน้าวอยู่เบื้องหลังให้ฝ่าบาทยกเลิกการมั่นหมาย นั่นมันไม่ตรงคำถามนะครับ นาจิ อย่าเงียบสิ พูดอะไรบ้าง นาจิ วานเชอร์แกลน อายุ สิบเจ็ด คิดถึงสิ่งน่าประหลาดใจที่เอเซเรียจะทำเมื่อเป็นราชินีของประเทศนี้อยู่น่ะ ยกเลิกการหมั้นคงจะดีกว่าก็ได้ ฮะ ตอนนี้ก็กำลังพูดสิ่งน่าประหลาดใจอยู่ไม่ใช่หรือยังไง มันก็ต้องเป็นกังวลสิ แต่ว่า ซาบิเน่ วานลีน อายุ สิบห้า เห็นด้วยค่ะ ถ้าได้เป็นชายาของมกุฎราชกุมารขึ้นมา คงมัวยุ่งแต่งานทางการจนยากที่จะเขียนหนังสือความรักลูกผู้ชาย เรื่องนั้นหรอกเหรอ สมาชิกทุกคนแห่งชุมนุมกล้วยไม้สีม่วงต่างกังวลต่ออนาคตของหนังสือความรักลูกผู้ชายค่ะ เดี๋ยวนะ ชุมนุมกล้วยไม้สีม่วงคือ ส่วนลึกในสุดร้านหนังสือสาขาบริษัทวาเลส ที่มีชื่อเล่นเรียกกันว่า พื้นที่สีม่วง ชื่อทางการสำหรับผู้คนที่อนุญาตให้เข้าร่วมคือ พื้นที่ขายและจัดแสดงหนังสือความรักระหว่างชายกับชายค่ะ ประธานและสมาชิกหมายเลขหนึ่งซึ่งเป็นผู้จัดคือท่านโคเนเรียค่ะ รองประธานและสมาชิกหมายเลขสองซึ่งเป็นเลขาคือท่านลาเมียค่ะ แน่นอนดิฉันเองก็เป็นสมาชิกค่ะ ไปถึงขนาดนั้นเลยหรือเนี่ย หนังสือความรักลูกผู้ชายได้รับอนุญาตให้ขายโดยไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการจากท่านหัวหน้าบาทหลวงสูงสุดค่ะ ตรงนั้นเองลาเมียซังจึงใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้แยกพื้นที่สีม่วงเพื่อขายอย่างลับๆค่ะ เป็นที่นิยมมากอย่างลับๆในสมาชิกที่เป็นผู้หญิงเยาว์วัยเลยนะคะ ผ้าเช็ดหน้าสีม่วงของสมาชิกค่ะ ถ้าไม่มีก็เข้าไม่ได้นะคะ ทุกๆครั้งที่สมาชิกเจอหน้ากัน ก็จะมีหัวข้อการพูดคุยเรื่องการมั่นหมายของท่านเอเซเรียขึ้นมาค่ะ ด้วยข้อตกลงที่รู้กันโดยไม่ต้องพูด ส่วนมากก็จะรู้กันว่าผู้แต่งหนังสือความรักลูกผู้ชายมารฮาน่าคือท่านเอเซเรีย เป็นอย่างนั้นหรือ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ เพิ่งรู้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน คงอาจจะยุ่งกับหน้าที่ทางการและอาจโดนขัดขวางโดยพวกหัวแข็งที่กล่าวว่าเป็นเรื่องเลวร้ายที่ชายาของมกุฎราชกุมารเขียนหนังสือแบบนี้ เป็นประเด็นสำคัญที่สมาชิกทั้งสามัญชนและชนชั้นสูงต่างถกเถียงมาได้สักพักก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ก็ดีอยู่หรอกที่ถกเถียงอย่างดุเดือดโดยไม่สนใจฐานะ แต่ใครจะไปคิดว่าเป็นเนื้อหาพวกนี้ นอกจากนี้ทุกคนยังบ่นไม่พอใจต่อฝ่าบาทด้วยค่ะ ตอนที่เจอทั้งสองคนในงานปาร์ตี้หรืองานทางการ มีหลายท่านที่อยากจะพูดคุยกับท่านเอเซเรีย จะพูดเรื่อยเปื่อยปล่อยให้เรารอไปถึงไหน เป็นผู้หญิงแท้ๆอย่าเสนอหน้ามากนัก และในท้ายสุด ถ้าแต่งงานกับเราก็จะเป็นราชินีดังนั้น รู้สึกขอบคุณและทำตัวให้เหมาะสมซะด้วย การที่เอซิเรียได้เป็นคู่หมั้นก็เพราะท่านราชากับท่านราชินีนั่นแหละนะ เป็นความคิดที่ผิดพลาดนะคะ ก็คิดอยู่ว่าไม่ใช่การกระทำที่ฉลาด แต่จะมองข้ามไปก็ไม่ได้นะ เอาล่ะ จะช่วยอยู่เบื้องหลังให้ฝั่งนู้นยกเลิกการหมั้นเองละกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะก็เข้าใจแล้วครับ ถึงจะไม่ใช่ผู้ติดตามฝ่าบาท แต่จะช่วยเท่าที่ทำได้ครับ ขอบคุณค่ะ ฉันกับซาบิเน่ที่จะเข้าโรงเรียนด้วยกัน และรุ่นพี่ท่านพี่นาจิกับท่านเอสฟอง มีพันธมิตรเช่นนี้ก็อุ่นใจค่ะ โรงเรียนเครลันถูกก่อตั้งโดยราชาเมื่อสามรุ่นที่แล้วของราชาองค์ปัจจุบัน ลูกชายลูกสาวของชนชั้นสูงเมื่ออายุสิบห้าทุกคนก็จะเข้าโรงเรียนนี้ นอกจากนี้ผู้ก่อตั้งยังยินดีรับสามัญชนถ้ามีความสามารถ ปีหนึ่งจะเป็นเรื่องความรู้ ปีสองปีสามจะแบ่งออกเป็นชนชั้นสูง ข้าราชการ อัศวิน นักเรียนทุกคนจะอาศัยอยู่ในหอพักตลอดสามปี โรงเรียนแห่งนี้คือสถานที่หลักของเกมจีบหนุ่มคริสตัลลาบิริน ในที่สุดก็เข้ามาแล้ว ตัวเอกอลิสเทียอายุน้อยกว่าหนึ่งปี การเข้าโรงเรียนของเธอคือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของเกม จนกว่าจะถึงตอนนั้นอีกหนึ่งปี ต้องเตรียมมาตรการตอบโต้ล่วงหน้าเท่าที่จะสามารถทำได้ ท่านเอเซเรีย อรุณสวัสดิ์ค่ะ ซาบิเน่ ซิเรีย อรุณสวัสดิ์ บอกแล้วว่าไม่ต้องเรียกฉันว่าท่านก็ได้ เพื่อนกันนี่นา การที่ท่านเอเซเรียถือว่าเป็นเพื่อนก็คิดว่าน่าชื่นชมค่ะ แต่ว่านั่นก็ส่วนนั่น และนี่ก็ส่วนนี่ คนละเรื่องกันค่ะ เพราะเป็นอาจารย์นำทางชีวิตไงล่ะคะ ตลอดชีวิตก็จะไม่เลิกเรียกว่าท่านค่ะ ไม่ใช่แค่ซาบิเน่ที่คบกันมายาวนานเท่านั้น แต่ยังนับดิฉันเป็นเพื่อนด้วย ถือว่าเป็นเกียรติค่ะ ซิเรีย คานบัม อายุสิบห้า แต่ว่าดิฉันมีความเห็นตรงกับซาบิเน่ค่ะ เพราะท่านเอเซเรียเติมเต็มความปรารถนาในจิตใจจึงควรค่าแก่การชื่นชมค่ะ ซิเรีย ดีใจจริงๆที่ได้พบเธอในชุมนุมกล้วยไม้สีม่วง ชุมนุมกล้วยไม้สีม่วงเป็นสถานที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะคะ เหล่าชนชั้นสูงและสามัญชนเช่นดิฉัน สามารถพูดคุยเกี่ยวกับความตรึงใจได้โดยไม่แบ่งแยก นี่เองก็ต้องขอบคุณท่านเอเซเรีย อย่างที่คิด คงจะเลิกเรียกท่านไม่ได้หรอกค่ะ เข้าใจละ เอาตามที่ชอบเลย ซิเรีย ถึงเวลาข้าทักทายด้วยได้หรือยัง จริงสิ ขอโทษนะโรดัส ทางนี้คือเพื่อนสมัยเด็กของดิฉัน โรดัส คิริง ลูกชายของหัวหน้าบาทหลวงสูงสุดคิริงค่ะ โรดัส คิริง อายุสิบห้า ขอโทษด้วยที่ขัดจังหวะครับ ทุกท่านยินดีที่ได้รู้จัก คุณพ่อรู้สึกขอบคุณท่านเอเซเรียมากเลยครับ ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าลูกชายของหัวหน้าบาทหลวงสูงสุดจะมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน รู้อยู่แล้วล่ะ ดีใจจังที่ได้รู้จัก รู้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่า โรดัส เป้าหมายการจีบในคริสตัลลาบิรินธ์ ซิเรีย เพื่อนสมัยเด็กตัวละครคู่แข่งในรูท โรดัส ก็คิดอยู่ว่าสักวันคงต้องเจอหน้ากันแต่เร็วไปแล้ว ทันทีที่เข้าโรงเรียนก็เพิ่มตัวละครอีกสองคนทันที แต่ว่าสองคนนี้ โรดัสคือลูกชายของหัวหน้าบาทหลวงสูงสุดคิริง ซิเรียเองก็เป็นลูกสาวของหัวหน้าบาทหลวงคานบัม ถึงจะเป็นสามัญชนแต่ก็ตั้งเป้าหมายเป็นข้าราชการจึงมีความรู้กว้างขวาง อยากจะเอาตัวเข้ามาในทันทีจัง การมีพันธมิตรที่พึ่งพาได้อยู่ฝ่ายเดียวกัน ในการยกเลิกการหมั้นหมายมันก็ดีไม่ใช่หรือไงเนี่ย แต่ว่าจะเริ่มยังไงดี ด้านซิเรียนั้นเป็นสมาชิกชุมนุมกล้วยไม้สีม่วง คงจะตอบรับทันทีแน่นอน ถ้าทำอย่างไม่ระวังจะกลายเป็นสถานการณ์ใส่ร้ายฝ่าบาทฝ่ายเดียว วิธีที่จะสื่อสารได้ผลดี มกุราชกุมารกลาดิษอายุสิบห้า ในเมื่อเรามาแล้วไม่รีบแนะนำตัวหรือไง ฝ่าบาท ที่เสียมารยาทต่อทันทีเลยนะ ไอ้เจ้าชายองค์นี้ ทุกท่านไม่ต้องอ้อมน้อมอะไรหรอกนะ ฝ่าบาทน่ะ ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้โดยไม่ถือฐานะในโรงเรียนแห่งนี้ ว่าไงนะ ท่านราชาซึ่งเป็นรุ่นที่สี่ได้ทรงเปิดกว้างโรงเรียนนี้แก่สามัญชนด้วย การปฏิบัติกับฝ่าบาทตามฐานะของท่านนั้นจะเป็นการไม่เคารพเอานะคะ จริงด้วยค่ะ ฝ่าบาทเองก็เป็นนักเรียนปีหนึ่งเหมือนกับพวกเรานี่เนอะ ถ้างั้นคงจะเป็นการเสียมารยาทที่ทำเช่นนั้นลงไป จริงด้วย ค่ะ การเลือกปฏิบัติหรือปฏิบัติตามฐานะก็เป็นข้อห้ามด้วยสิ ถึงทำตัวตามปกติ ฝ่าบาทก็คงไม่โกรธหรอก แน่นอนเลย ถ้าเช่นนั้นจะทำการแนะนำนะคะฝ่าบาท ด้านซาบิเน่ คงจะรู้จักแล้วสินะคะ สองคนทางด้านนี้คือลูกชายของหัวหน้าบาทหลวงสูงสุดคิริง และลูกสาวของหัวหน้าบาทหลวงคานบัมค่ะ มีคนแนะนำให้เปลี่ยนจากคริสตจักรเป็นศาสนจักรนะคะ เขามีความรู้มากกว่าดิฉัน รู้เรื่องเมืองนี้มากกว่าที่ดิฉันรู้ คนจากศาสนจักรงั้นรึ หากเป็นบาทหลวงหรือนักบวช ทำไมไม่ไปเทศนาคำสอนของพระเจ้าต่อผู้คนระดับล่างซะล่ะ ทุกวันนี้เห็นมีแต่การสวมหน้ากาก ทำเงินภายใต้การให้กู้ยืมเงินนั่นแหละ อยู่กับคนพวกนี้โดยที่ไม่มีความอาย มันก็รู้ถึงมุมมองของเธอแล้ว ท่านราชินีทรงกังวลที่มอบภาระอันหนักอึ้งให้ทางโบสถ์จัดการ จึงกล่าวว่าให้แต่งตั้งบุคคลรับผิดชอบเป็นรายบุคคลและดูแลช่วยเหลือผู้กู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อผ่อนคลายความวิตกกังวล และจัดทำแผนการชำระคืน เหล่านักบวชจึงได้ทำตาม ลองผิดลองถูกจนจัดการได้ดีค่ะ ต้องขอบคุณท่านราชินี ที่ทำให้หนี้สินลดลงอย่างมากค่ะ อัตราดอกเบี้ยต่ำ ความรู้สึกมั่นคง นำไปสู่ความไว้วางใจและศรัทธาทางโบสถ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ยินมาว่าได้ต้อนรับผู้มาเยือนจากต่างประเทศที่ได้ยินถึงความสำเร็จของทางนี้ด้วยค่ะ เป็นการเผยแพร่อำนาจและความรุ่งเรืองของประเทศเราไปยังต่างประเทศสินะ ต้องชื่นชมการตัดสินใจอันยอดเยี่ยมของท่านราชินีนะคะเนี่ย ท่านราชินีเห็นชอบงั้นหรือ จริงด้วยนะคะ การตัดสินใจของท่านราชินียอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ มาเลย ถ้ามีอะไรที่จะพูดจาว่าร้ายโครงการที่ท่านราชินีทำก็พูดมาเลยสิยะ ฝ่าบาทได้เวลาเข้าเรียน อะ อะ เอเซเรียควรเลือกให้ดีว่าจะให้ใครเข้ามาในชีวิตซะนะ เห็นด้วยค่ะ ในโรงเรียน คาเฟ่ อาจจะต้องพูดเบาๆหน่อย แต่ว่า ซิเรีย ท่านโรดัส คิดยังไงกับฝ่าบาทกลาดิดเหรอคะ เรียกว่าโรดัสก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ คิดยังไงงั้นหรือคะ ฉันคิดว่าผู้ที่นั่งบัลลังก์นั้นไม่จำเป็นต้องยอดเยี่ยมกว่าใครค่ะ แม้ว่าจะธรรมดา แต่ถ้าจัดสรรผู้ที่มีความสามารถก็จะปกครองได้อย่างผาสุกค่ะ ถ้าธรรมดาแต่กลับอิจฉาผู้ที่ยอดเยี่ยมกว่า หรือว่าคอยขัดขวางแล้วก็คงจะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศค่ะ เออ นั่น พูดถึงฝ่าบาทสินะ ความคิดอย่างนั้นคิดว่าอันตรายนะครับ กังวลว่าถ้าคนอย่างนั้นขึ้นครองบัลลังก์ล่ะก็ ระบบจะพังเอาได้ง่ายๆค่ะ ยกตัวอย่างก็โครงการกู้ยืมเงินของศาสนจักร ได้ยินมาว่าตั้งแต่ทางโบสถ์ให้กู้ยืมเงิน ผู้ที่เคยให้กู้ยืมเงินในอัตราดอกเบี้ยสูงก็ลดลงอย่างมาก ใช่ค่ะ ดูเหมือนผู้ที่ไม่พอใจกับการที่ดอกเบี้ยสูงหายไป ถึงกับตามรบกวนต่างๆนานาเลยค่ะ ถ้าคนพวกนั้นบอกกับราชาที่ไม่รอบคอบ ประจบประแจงแนะนำให้ล้มเลิกโครงการคิดว่าจะเป็นอย่างไรคะ และฉันคงอับอายถ้าถูกมองว่าเป็นแบบเดียวกันค่ะ เปลี่ยนมกุฎราชกุมาร แผนเช่นนั้นไม่ต่างอะไรจากการกบฏ ต้องคิดถึงเพื่อการพัฒนาประเทศและเพื่อท่านเอเซเรีย ที่ท่านนั้นได้เป็นมกุฎราชกุมารเพราะได้มั่นหมายกับท่านเอเซเรียค่ะ หรือก็คือถ้าการมั่นหมายถูกยกเลิก ตำแหน่งมกุฎราชกุมารก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอย่างนั้นสินะคะ ขอเวลาสักหน่อยได้ไหมครับ อยากจะรายงานเหตุการณ์เมื่อกี้และข้อมูลในโรงเรียนให้พ่อและพวกระดับสูงของทางโบสถ์ได้ตัดสินใจครับ ได้สิคะ กรุณาบอกไปตามความจริงได้เลยค่ะ กลาดิดนี่ล่ะก็ ขุดหลุมฝังตัวเองได้เหมาะเวลาดีแท้ ถ้าเป็นอย่างนี้ ดูเหมือนจะเอาทั้งสองคนมาเป็นพันธมิตรได้ เป็นสัญญาณเริ่มต้นเข้าโรงเรียนที่ดีจริงๆนะ หืม ดูเหมือนรู้สึกพูดถึงการร่วมมือทำอะไรมากกว่าการถอนหมั้นแฮะ เอาเถอะ ช่างมันละกัน อีกแบบก็ดีเหมือนกัน ยกเลิกการมั่นหมาย อัปเกรดเปลี่ยนราชกุมาร ชาอร่อยจัง ถ้าเช่นนั้นไว้ค่อยคุยกันอีกในวันหลัง ไว้มาจิบชาสบายๆโดยไม่ต้องพูดคุยเรื่องเครียดๆกันเถอะ ค่ะ นี่ สองคนนั้นเป็นสามัญชนสินะ การมาสนิทกับชนชั้นสูงอย่างนี้ แถมยังเป็นท่านคู่หมั้นของฝ่าบาท หืม ฉันเนี่ยหรือว่าถูกเว้นระยะห่างงั้นหรือ ทั้งที่หวังว่าถ้าเป็นโรงเรียน จะสามารถแลกพูดคุยเปลี่ยนกันได้โดยไม่มีฐานะของชนชั้นสูง หรือสามัญชนมาเกี่ยวข้องแท้ๆเชียว การกำจัดจิตสำนึกที่มีมาก่อนหน้านี้คงจะยากค่ะ ยิ่งเป็นท่านเอเซเรียที่ไม่ต้องพูดถึง เป็นตัวตนที่ห่างไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ในชั้นเรียนก็ยังมีแบ่งเป็นกลุ่มที่แทบจะไม่ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนต่างกลุ่มเลยค่ะ ผู้ที่ไม่สนใจฐานะของตัวเองและพูดคุยแลกเปลี่ยนกันหลากหลายนั้น ก็มีแต่สมาชิกชุมนุมกล้วยไม้สีม่วงค่ะ คิดอะไรดีๆได้แล้วล่ะ จะแจกจ่ายหนังสือความรักลูกผู้ชายให้นักเรียนทุกคนได้อ่านและมาพูดคุยกันค่ะ เอ๊ะ ไอ้นั่นมันค่อนข้าง ซาบิเน่ เป็นความคิดที่ดีค่ะ เอ๊ะ อาจจะเปิดใจไม่สนฐานะอย่างสมาชิกชุมนุมกล้วยไม้สีม่วงก็เป็นไปได้ ผู้มีความคิดแบบเดียวกันก็เพิ่มขึ้นด้วย ความตั้งใจแท้จริง ถูกปฏิเสธ จะเปิดเผยเด่นชัดไม่ได้ไม่ใช่หรือไง ค่ะ ถ้าเกิดมีวิธีแก้ที่ขั้นพื้นฐานกว่านี้ก็คงจะดี ทำอะไรได้บ้างหรือเปล่านะ ที่สำคัญต้องหามาตรการตอบโต้ตัวเอกในหนึ่งปีนี้ เริ่มต้นได้อย่างดีชีวิตในโรงเรียนสตาร์ทแล้วค่ะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับมังงะเรื่องนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สามารถสนับสนุนผู้อ่านได้ที่เบอร์นี้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ บ๊ายบาย